สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพามาติดตาม เรื่องของ heat stroke หรือลมแดดที่จะเกิดขึ้นในสัตว์เลี้ยงแสนรัก จะมีวิธีการในการดูแลในการป้องกันอย่างไร ทิ้งท้ายกันคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเรามาทำความรู้จักกับที่มาที่ไปของการก่อสร้างและการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์การรถไฟที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญบรรพชาอุปสมบท กุลบุตรชาวอินเดีย และโครงการธรรมยาตราสร้างศาสนทายาทสู่แดนพุทธภูมิปีที่ 6 เส้นทางธุดงค์เลียบเทือกเขาหิมาลัย ความสูงกว่า 3,500 เมตร ระยะทาง 700 กิโลเมตร เพื่อประกาศศาสนา เผยแผ่ ข้อวัตร ข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ไทยนิกายเถรวาท ตามหลักคำสอนของพระศาสดา ให้กับผู้พบเห็นเกิดความเลื่อมใสศรัทธานำไปสู่ความสงบสุขและสันติภาพที่ยั่งยืน สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์เลขที่ 065-157-9082 ชื่อบัญชี พระเทพปริยัติสุทธี ยงยุทธทองสุข สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 099-326-5555
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมค่ะในช่วงที่สภาพอากาศร้อนแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายเฉพาะเพียงแค่กับคนหรือกับมนุษย์เท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นอันตรายกับสัตว์ด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราทั้งน้องหมาทั้งน้องแมว ยกตัวอย่างเช่น โรคลมแดดหรือฮีทสโตรกค่ะ เกิดขึ้นได้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่กับมนุษย์หรือกับคนเท่านั้นนะคะ ยังเกิดขึ้นได้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกือบทุกชนิดค่ะ ดังนั้นในวันนี้เราลงมาเจาะลึกดูในรายละเอียดเพื่อที่จะหาวิธีการในการป้องกัน ไม่ให้เจ้านายของเราทั้งน้องหมาน้องแมวต้องเผชิญกับอันตรายจากฮีทสโตรกไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ โรคลมแดดหรือฮีทสโตรกนั้นเกิดขึ้นจากอากาศที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าระดับปกตินะคะ ซึ่งโดยทั่วไปอุณหภูมิของสุนัขและแมวก็จะอยู่ที่ประมาณ 103 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ 39 องศาเซลเซียสค่ะ แต่ถ้าเกิดอยู่ในสถานที่ที่ปิดทึบและมีอุณหภูมิสูงกว่า 41 องศาเซลเซียส จะทำให้สุนัขมีโอกาสเป็นโรคลมแดดได้ง่าย และการที่อุณหภูมิในร่างกายสูงเกินไป ก็อาจจะส่งผลทำให้อวัยวะหลายส่วนล้มเหลว และถึงขั้นถึงแก่ชีวิตได้เลยค่ะ อาการของโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกในสัตว์เลี้ยงนั้นเกิดจากการที่อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นมากกว่า 40 องศาเซลเซียสอย่างรวดเร็ว และระบายความร้อนออกสู่ภายนอกไม่ทัน ส่งผลทำให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆ ดังนี้ อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น ซึ่งอุณหภูมิปกติจะอยู่ที่ 38-39 องศาเซลเซียส หากเกินกว่านี้ให้รีบพาพบแพทย์โดยด่วน สัตว์เลี้ยงบางตัวจะมีอาการอาเจียน ถ่ายเหลว หรือถ่ายเป็นเลือด เหงื่อจะสีแดงเข้ม บางตัวอาจจะมีเลือดออกเป็นจุดตามลำตัว และอาจจะมีน้ำลายไหลเยอะ หายใจถี่ปนหอบ ควรจะให้น้องจิบน้ำทุกๆ 5 นาที ถ้าหากอยู่ในที่ร้อนจัด ผิวหนังไม่ยืดหยุ่น น้ำลายไหลมากแต่กลับปัสสาวะน้อย หรือแทบไม่ปัสสาวะเลย หอบหายใจ ลมหายใจร้อนผิดปกติ และอาจจะมีกลิ่นปากแรง อ่อนแรง ม่านตาขยาย ในสัตว์เลี้ยงบางรายก็อาจจะมีอาการมึนงงดุร้าย และจำเจ้าของไม่ได้ชั่วคราวด้วยค่ะ ในกรณีของแมวก็จะเริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกไป กระวนกระวาย กระสับกระส่ายไปมา และจะเลียขนมากกว่าปกติด้วย หัวใจมีการเต้นเร็ว เหงื่อออกบริเวณอุ้งเท้า ช็อก เป็นลมหมดสติ หากสังเกตว่าสัตว์เลี้ยงของเรามีอาการตัวร้อน ใบหูร้อน เดินโซเซ ไม่ตรงทาง หายใจลำบาก หัวใจเต้นเร็ว รัว หอบ หายใจเสียงดัง หรือหายใจทางปาก นั่นก็แสดงว่าสัตว์เลี้ยงของเราเริ่มจะมีอาการฮีทสโตรกแล้วนะคะ ทั้งนี้อาการจะร้ายแรงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดสายพันธุ์และอายุของสัตว์เลี้ยงค่ะทางที่ดีเจ้าของอย่างเราเราไม่ควรจะประมาทเมื่อมีอาการควรต้องรีบปฐมพยาบาลสัตว์เลี้ยงเบื้องต้นก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์หรือคลินิกรักษาสัตว์ใกล้บ้านทันทีอย่าปล่อยไว้นานเกินไปนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะอันตรายถึงชีวิตของสัตว์เลี้ยงได้ค่ะ สำหรับวิธีการเช็คอาการ heat stroke ในสัตว์เลี้ยงเราสามารถตรวจสอบได้ด้วยการใช้หลังมือของเรานี่แหละไปแตะที่บริเวณขาหนีบเนื่องจากมีขนน้อยที่สุดและเป็นแหล่งรวมเลือดไหลเวียนทั่วไปซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 37-38 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ยังสามารถใช้ปรอทวัดไข้สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะได้แต่จะมาในรูปแบบปรอทที่จะมีส่วนปลายกลมเล็กและต้องวัดทางทวารหนักเท่านั้นนะคะถ้าเกิดไม่แน่ใจในวิธีวัดไข้ด้วยปรอทว่าจะทำได้ถูกวิธีหรือไม่ก็ควรต้องให้สัตวแพทย์เป็นคนวัดไข้ให้เพื่อลดความเสี่ยงในการทำให้สัตว์เลี้ยงมีอาการบาดเจ็บได้ค่ะ สาเหตุที่ทำให้สัตว์มีภาวะอุณหภูมิร่างกายสูงมีหลายอย่างด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นอยู่ในที่ที่ร้อนอากาศถ่ายเทไม่สะดวกหรืออยู่ในตำแหน่งในบ้านที่อุณหภูมิสูงในตอนกลางวันเช่นบริเวณโรงรถหรือสนามหน้าบ้านทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้ในรถกลางแดดจัด เฝ้าระวังเป็นพิเศษถ้าหากสัตว์เลี้ยงของคุณมีร่างกายอ่อนแอมีอายุมากอ้วนพันขนยาวพันธุ์ที่มีใบหน้าสั้นหรือสัตว์ป่วยที่มีปัญหาระบบทางเดินหายใจเนื่องจากจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคลมแดดสูงทีเดียวค่ะส่วนวิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราเป็น heat stroke เป็นสิ่งที่เหล่าเจ้าของอย่างเราเราต้องรู้และต้องเตรียมความพร้อมรับมือเผื่อไว้ก่อนก่อนจะนำสัตว์เลี้ยงไปส่งโรงพยาบาลสัตว์ซึ่งเราสามารถรีบให้การช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงแสนรักในเบื้องต้นได้ดังนี้ค่ะ ย้ายสัตว์ป่วยออกจากสภาวะแวดล้อมที่มีอากาศร้อนอาจจะนำไปหลบที่บริเวณที่มีร่มเงาหรือห้องที่มีเครื่องปรับอากาศถอดเสื้อปลดสายรัดอกหรือสายรัดคอออกจากตัวสัตว์เลี้ยงไม่ควรห่มผ้าและนำสัตว์ป่วยไปไว้ในกรงหรือกล่องทึบค่อยๆปรับอุณหภูมิร่างกายของสัตว์เลี้ยงเช่นเช็ดตัวหรือเอาน้ำลูบที่บริเวณใต้ฝ่าเท้าให้สัตว์เลี้ยงเพื่อเป็นการระบายความร้อนหรือใช้วิธีการนำเอาน้ำเย็นใส่ขวดมาประคบที่บริเวณขาหนีบหรือใต้รักแร้รวมถึงบนหัวสักพักไม่ควรจะใช้น้ำแข็งหรือน้ำที่เย็นจัดหรือแช่สุนัขลงไปในน้ำเย็นทั้งตัวเพราะจะทำให้หลอดเลือดบริเวณผิวหนังหดตัวและส่งผลทำให้การระบายความร้อนทำได้ลำบากมากกว่าเดิมค่ะ ไม่ควรลดอุณหภูมิร่างกายสุนัขให้ลดต่ำกว่า 103 องศาฟาเรนไฮต์หรือลดหรือเปลี่ยนอุณหภูมิในร่างกายในสัตว์เลี้ยงแบบกระทันหันนะคะเพราะนั่นอาจทำให้เกิดอาการอื่นๆตามมาเช่นหัวใจวายเฉียบพลันค่ะ เมื่อสัตว์เลี้ยงของเรามีอาการเริ่มดีขึ้นแล้วก็ให้ค่อยๆให้กินน้ำเย็นแต่ว่าอย่าให้กินน้ำเย็นจัดนะคะเพื่อให้สุนัขค่อยๆได้ปรับลดอุณหภูมิในร่างกายต่อแต่ก็ไม่ต้องฝืนบังคับให้สุนัขกินน้ำ รีบนำสัตว์เลี้ยงที่มีอาการฮีทสโตรกไปส่งที่โรงพยาบาลสัตว์เพื่อให้สัตวแพทย์ได้ทำการตรวจวินิจฉัยและรักษาภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคลมแดดต่อไปและที่สำคัญระหว่างนำสุนัขไปโรงพยาบาลอย่าลืมเปิดแอร์ในรถให้เย็นๆด้วยนะคะ ส่วนแนวทางหลีกเลี่ยงการเกิดฮีทสโตรกในสัตว์เลี้ยงได้ดีที่สุดนั่นคือพยายามหลีกเลี่ยงให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในสถานที่ร้อนๆควรจะให้อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกไม่โดนแดดส่องมีพัดลมพัดผ่านและอย่าลืมการดูแลน้ำดื่มสะอาดให้สัตว์เลี้ยงได้กินกันตลอดเวลาค่ะที่สำคัญต้องหมั่นสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงอย่างสม่ำเสมอถ้าหากพบอาการข้างต้นคือหอบหายใจน้ำลายไหลมากท่าทางซึมอ่อนแรงและมีอุณหภูมิสูงควรต้องรีบปฐมพยาบาลระบายอุณหภูมิให้สัตว์เลี้ยงทันทีค่ะ นอกจากนี้โรคร้ายที่พบได้ในน้องหมาที่มีเห็บเป็นสาเหตุนั่นก็คือพยาธิเม็ดเลือดซึ่งเราจะพบได้ในน้องหมาทุกเพศทุกวัยทุกสายพันธุ์หรือแทบจะทุกตัวเลยก็ว่าได้ค่ะถ้าเกิดว่าน้องหมาเกิดติดเชื้อแล้วเนี่ยจะทำให้มีไข้สูงซึมไม่อยากอาหารน้ำหนักลดหากเกิดอาการรุนแรงก็อาจจะถึงขั้นอัมพาตขาหลังและเสียชีวิตได้ความยากของโรคนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรคที่สังเกตได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นเราควรต้องกำจัดเห็บหมัดให้สิ้นและพบสัตวแพทย์อย่างสม่ำเสมอพร้อมกับปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเข้มงวดถ้าเกิดน้องติดเชื้อแล้วก็ควรที่จะต้องดูแลสังเกตอาการติดตามผลการรักษาอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญการจัดอาหารที่เหมาะสมอุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารที่เพียงพอเพื่อให้น้องหมาฟื้นฟูร่างกายกลับมาแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งความหวังดีที่อาจจะเป็นการทำร้ายสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นคือบางครั้งอะค่ะเราเห็นว่าอากาศร้อนมากๆเนี่ยก็หวังดีเนาะเปิดพัดลมจ่อเข้าไปที่หน้าของน้องหมาน้องแมวอันนี้ถือว่าผิดมากๆเพราะว่าน้องหมาน้องแมวเนี่ยเขาจะไม่มีต่อมเหงื่อเหมือนกับคนนะคะเขาจะใช้วิธีการระบายความร้อนด้วยการหอบเอาความร้อนออกจากปอดค่ะคุณผู้ชมเวลาเราเปิดพัดลมจ่อเข้าไปที่หน้าของเขาหรือว่าที่ตัวของเขาเนี่ยจะยิ่งเหมือนกับเป็นการเป่าลมเข้าไปในเตาอบจะยิ่งทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยร้อนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะวิธีการที่ดีที่สุดถ้าเกิดอยากจะเปิดพัดลมให้คือเปิดแบบสายค่ะเพื่อที่จะระบายความร้อนออกจากห้องแล้วก็ทำให้อากาศภายในห้องถ่ายเทได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้าคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำมาฝากจะมีวิธีการในการดูแลและป้องกันตนเองอย่างไรจากโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกสักครู่เดียวค่ะ
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ Health Secret by ดร.อรวรรณ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อที่จะทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค สิ่งที่คุณหมอแนะนำนั้นสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ สิ่งที่คุณหมอจะมาแนะนำเรามีอะไรบ้างนั้น ไปติดตามด้วยกันในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณค่ะ
วันนี้ก็เข้าสู่ Health Secrets by ดร.อรวรรณอีกเช่นเคยนะคะ ก็มีเรื่องที่ผู้คนสนใจกันก็คือเรื่องวัยทองนะคะ โดยเฉพาะวัยทองชายก่อนก็แล้วกันนะคะคำว่าวัยทองนี่เป็นคำที่พูดถึงอายุหนึ่งซึ่งทุกคนเริ่มประสบผลสำเร็จแล้วในการงานนี่ก็คือเหมือนกับเป็นช่วงทองของชีวิต การที่เรียกว่าอาการวัยทองเนี่ยก็คือจะต้องมีอาการที่เช่นรู้สึกว่าพละกำลังมันถดถอยนะคะ แล้วก็หงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบ อันนี้เป็นอาการหลักๆ อันนี้คือการเข้าสู่วัยทอง ซึ่งอายุช่วงที่จะเกิดวัยทองเนี่ยก็จะในผู้ชายก็จะที่ 55 ปีนะคะ บวกลบ 5 ซึ่งอาการของวัยทองเนี่ยจะทำให้ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่ balance ค่ะไม่สมดุลในร่างกาย แล้วก็เป็นวัยที่ต้องมาพบแพทย์ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองถดถอยทำไมถึงเกิดวัยทองขึ้น เป็นวัฏจักรที่ปกติว่าคนเราเกิดแล้วก็ต้องมีแก่ ภาวะที่แก่เนี่ยค่ะ เซลล์ทุกๆอันเนี่ยเริ่มลดลงถดถอยลง โดยทั้งหมดเนี่ยพบว่าปัจจัยสำคัญมาจากฮอร์โมนนะคะ ระบบ endocrine เนี่ยทำงานน้อยลง เพราะมันเริ่มขนาดฝ่อลง ก็ทำให้สร้างฮอร์โมนต่างๆลดน้อยลง ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องในเพศชาย คือนอกจาก growth hormone เมลาโทนิน ซึ่งหมอเคยพูดถึงบ่อยๆแล้วก็คือเทสโทสเตอโรนฮอร์โมน ซึ่งเป็นฮอร์โมนของผู้ชาย ฮอร์โมนเพศนี่เอง เทสโทสเตอโรนฮอร์โมนนี่ก็เป็นฮอร์โมนที่สร้างกล้ามเนื้อ ทำให้จิตใจฮึกเหิม ทำให้ดูเป็นคนที่ แบบ ทำอะไรก็ มีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็มีอำนาจค่ะเทสโทสเตอโรนก็สร้างกล้ามเนื้อสร้างกระดูกด้วยแล้วสำคัญคือเรื่องจิตใจแล้วก็ทำให้เรื่อง การแข็งตัวของอวัยวะเพศต่างๆเหล่านี้ก็มาจากเทสโทสเตอโรน แล้วก็บางท่านเนี่ยทำไมอาการวัยทองมาเร็วกว่าคนอื่นบางทีก็เกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนอกจากนี้ก็โรคประจำตัวที่มีเราก็ไปจนถึงปัญหาของฮอร์โมนที่น้อยลงเนี่ยค่ะผู้ชายมักจะเป็นกังวลในเรื่องที่มาปรึกษาแพทย์เนี่ยนอกจากเรื่องรู้สึกพละกำลังถดถอยเหนื่อยง่ายแล้วก็คือเรื่องนกเขาไม่ขันซึ่งผู้ชายจะรู้สึกเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเป็นศักดิ์ศรีประมาณนั้นเลย ซึ่งสามารถแก้ไขได้คือ1เราก็ต้องดูว่ามีภาวะเรื่องเบาหวานคอเลสเตอรอลความดันไหมถ้าเป็นจากท่อเลือดก็จะใช้ OMN ที่หมอเคยเล่านะคะการให้สารอาหารทั้งเส้นเลือดเนี่ยเพื่อที่ไปล้างท่อเลือดให้ดีทำให้การไหลเวียนโลหิตดีไปจนถึงมีการใช้คลื่นควอนตัมเพื่อที่จะขยายเส้นเลือดทั่วร่างกายไปจนถึงใช้ shock wave เพราะนั้นปัญหาเรื่องวัยทองชายเนี่ยถ้าเราได้ปรับสมดุลนะคะ ควรพบแพทย์นะคะก็จะช่วยเหล่านี้พอได้ฮอร์โมนดีเนี่ยจิตใจก็ดีขึ้นสงบขึ้นปัญหาที่จะก่อปัญหากับคนข้างเคียงก็น้อยลงแล้วตัวเองก็รู้สึกมีความสุขขึ้นค่ะหลายๆท่านเนี่ยขาดเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนจะรู้สึกซึมเศร้าบางคนถึงขนาดอยากฆ่าตัวตายพอได้เทสโทสเตอโรนก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเหมือนเขาบอกว่าเปรียบเหมือนต้นไม้ได้ปุ๋ยได้น้ำนะคะเหล่านี้พบแพทย์แพทย์จะช่วยวินิจฉัยแล้วก็ดูแลแบบองค์รวมเพราะการให้ฮอร์โมนไม่สามารถให้ตัวเดียวมันอันตรายค่ะจะต้องให้ balance ทุกๆตัวไปด้วยกันนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเราช่วยตัวเองได้ส่วนหนึ่งนะคะก็คือการออกกำลังกายค่ะจะช่วยสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็สร้างจากกล้ามเนื้อที่ออกกำลังกายด้วยนะคะออกกำลังกายการคิดบวกการทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะเหล่านี้ แล้วก็พอเราคิดบวกอารมณ์ดีเนี่ยทุกอย่างในร่างกายก็ปรับสู่สมดุลง่ายกว่าคนที่คิดลบค่ะก็ไม่ต้องห่วงนะคะถ้ามีปัญหาเนี่ยปัจจุบันการแพทย์รักษาได้แล้วโดยเฉพาะเวชศาสตร์ชะลอวัยจะสามารถดูแลเรื่องวัยทองได้อย่างดีค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดร.อรวรรณกลับมาตามกันต่อนะคะว่าคุณหมออรวรรณจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและนวัตกรรมเกี่ยวกับสุขภาพอะไรมานำเสนออีกบ้างต้องห้ามพลาดค่ะ ทอส.ยกทัพบ้านเด่นทำเลดีลดราคาสูงสุดถึง50%มาจำหน่ายกว่า 7,000 รายการในงานประมูลขายบ้านมือ2 ทอส.ครั้งที่ 1/2566 ในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนี้นายกฤษ เสสเวชกรรมการธนาคารและรักษาการกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เอาใจคนอยากมีบ้านจัดงานประมูลขายบ้านมือ2 ทอส.ประจำปีครั้งที่ 1/2566 วันที่ 22 เมษายน 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา คัดบ้านมือ 2 ทอส บ้านเด่นทำเลดีมากกว่า 7,000 รายการ ทั้งประเภทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าทั่วประเทศ ในราคาลดพิเศษสูงสุด50%จากราคาประเมินในปัจจุบัน แบ่งเป็นทรัพย์ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 1,088 รายการ เปิดประมูลในราคาต่ำสุดเพียง 40,000 บาท ส่วนทรัพย์ในภูมิภาคนำออกประมูลมากกว่า 6,500 รายการ โดยมีราคาเริ่มต้นประมูลต่ำสุดเพียง 55,000 บาท พิเศษผู้ชนะการประมูล รับสิทธิ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำสุด นานสูงสุด 24 เดือน ลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 17-20 เมษายน 2566 พร้อมรับของที่ระลึกได้ในวันประมูล สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GH Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ 026459000 กด 5 หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือดูข้อมูลบ้านมือสองทอสได้ที่ www.ghbhomecenter.com Mobile Application GHB All Home และที่ Line Official Account @GHB All Home
สมาคมนักศึกษาเก่ามช.กรุงเทพ สมาคมนักศึกษาเก่ามช.และสมาคมชมรมศิษย์เก่ามช.คณะต่างๆ ขอเจิญจวนศิษย์เก่าลูกจ้างมช.ทุกท่าน ร่วมงานรดน้ำดำหัวคณาจารย์อาวุโส ในงานลูกจ้างร่วมใจสุมาคารวะ วันเสาร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2566 วันงานมีการมั่วจำหน่ายอาหารและของพื้นเมือง ตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงกึ่งเป็นต้นไป ณ ห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์สปท.วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วปอ. ถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดง กรุงเทพ งานนี้บริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีตลอดงานเจ้า สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนเข้าร่วมงานตามภาพที่แนบมานะเจ้า
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ